มึงหิมเลียบังตะ
เอ๊ะเอ๊ะแล้ว แล้วตกลงกูจะเล่นเป็นอะไรวะเนี่ย
อีบ้าเธอจะไปแต่งลำลาวก็ได้ยังไงเธอคนจีนน่ะ
กูก็นั่งงงอยู่ตั้งนานนะชิบหายแล้วกูจะเล่นเป็นอะไรดีวะเนี่ย
หน้าก็เลอะไปหมดเลย เอาละสะอาดแล้วล่ะ
เคชชูหาแล้วกินอย่างนั้นวะ
เธอก็เป็นโจรก็ได้นี่แชง
ตอนนี้
เป็นโจร
เออเป็นโจรก็ได้
มาปล้นใคร
ปล้นเจ้าหญิงไง
โอ้ยจะไปปล้นมันทำหาอะไรผัวมันยังยืมตังกูอยู่เลย จะมีให้กูปล้นเหรอ
ดูดิ ทั้งลูกทั้งแม่เลยแดงไปหมดทุกจุดเลย ดีนะไอ้หม่ำนะเมียมึงเนี่ยตอนมาอยู่กับมึงรู้สึกว่าแต่งตัวเข้าท่าเยอะเลย
ครับ
ตอนสมัยอยู่กับกูนะขี้ริ้วขี้เล
อ๋อตอนที่ไปซักผ้าล้างถ้วยให้พี่เหรอ
ไม่ใช่ไปเป็นเมียกูอยู่พักหนึ่งไงสองปี
อ้าวพี่เทพทำไมพูดหมาหมาอย่างนี้ล่ะครับ
เมื่อก่อนอยู่ลูกทุ่งอ่ะอยู่ด้วยกันไงเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้พี่เทพพูดอย่างนี้เสียใจมากนะพี่พูดอย่างนี้มันทำลายจิตใจกันนะ
ไม่ใช่ทำลายจิตใจอะไรหรอกมันมันเรื่องจริงอ่ะ
ฮะ
มันมันเรื่องจริง
มันเรื่องจริงเหรอ
อ่าอะไรวะนะ
เอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่มันยังไงกันแน่วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไอ้บิลลี่มันไปเอามาแน่ๆเลยเนี่ยดูๆแล้ว
เฮ้ย เฮาอยากจะบอกว่า ผู้ใดเนี่ยเป็นเจ้าเนี่ยเดินทางมาเนี่ยจะไปใส่หือ
พูดภาษาส้นตีนอะไรเนี่ยฮะ นี่ มึงเป็นไผ่นะฮะคือมาขึ้นเสียงกับข่อยแบบนี้ฮะ
กูเป็นโจร กูเป็นโจรต้องการจะมาปล้นพวกมึง
มาปล้นไผ่
ฮะ
มาปล้นไผ่
มาปล้นเจ้าหั่นแหละ
มาปล้นข่อยได้จังไหนเพราะข่อยเป็นเจ้าเมืองเนี่ย
เป็นเจ้าเมือง
ใช่
เฮาบ่ต้องการตัวเจ้าเมืองเฮาต้องการนุ่นผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
เสียใจ นี่เป็นเมียของเขาเขาบ่ย่อมให้แน่นอนเลย
เป็นเมียของเจ้า
แมน
แต่เราต้องการเราขอได้ไหม
ขอ
เฮ้ย เฮ้ยสมุนมานี่ เป็นยังไง เราต้องการปล้นมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> หัวเราะหน่อยสิ
ฮ่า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 
อ้าวมึงหัวเราะน่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยสมุนของเรา วันนี้เราจะต้องปล้นเอาเงินเอาทองมันมา
ลงไปดิเขาจะเล่นกันอยู่ ใครล่ะ ลงไป
อะไรส้นตีน
เฮ้ยหนูจ๊ะเดี๋ยวเขาจะเขาตัวครบหมดแล้วลงไปไป
อะไร
ลงไป
อะไรส้นตีน
กูก็ไม่กล้าไล่วะ
อ้าว หนูแบบว่าตัวตัวเขาครบหมดแล้วหนูไม่ต้องเล่นแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็อะไรล่ะ
มึงมาทำมาทำส้นตีนทำไมอ่ะ
อ้าวก็มาเล่นตลกก็สิ ลงไปลงไปเออ
กระชากกูทำไมสัตว์
เอาลูกๆบอกให้เขาลงไปลูก
มีอะไรอ่ะป่ามีอะไรมีอะไรมีอะไร มีเงินมีทองอ่ะไม่ได้ นิสัยบ่ดี มึงนั่นแหละนิสัยไม่ดีเลย พ่อแม่ไม่สั่งสอน มีอะไรป่ะมีอะไรมึงแหละฟันหักหน้าเหมือนตั้งแต่คิงคองแน่มึงแหละมึงนั่นแหละ นิสัยไม่ดี มึงนั่นแหละ มึงทั้งคู่ อะไร
ซกปากให้ลูกซกปากให้ลูกซกซกปากให้ลูกซกปาก
เฮ้ยแล้วมันยังไงแน่เรื่องนี้มันจะจบยังไงวะเนี่ย มันศึกอันไหนกันแน่ ไปไปหนูโถไปไปแกคนเดียวแล้ววุ่นวายหมดเลยทั้งคณะเลย
ลงไปลงไป
อะไรอ่ะ
มึงมาตดใส่กูทำไม
นี่เจ้าชายครับผมว่าไม่ต้องไปแล้วมั้ง
ไม่ต้องไปแล้วแหละว่าหยุดตรงนี้แหละ
ไม่ไหวแล้วกูร้อนชิบหายก็ต้องรีบถอดแล้วชุดมหาดเล็กแล้ว
เฮ้ยแล้วลูกมึงไม่ขึ้นมาบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้มาฮะ
ไม่ได้